ขอโทษทีครับพี่ชาย ขออาศัยช่วงชุลมุนหน่อยนะ สวัสดีวันปีใหม่นะครับ Happy New Year ก็เราจะรับงานทันทีหลังจากที่เขาดาวน์เสร็จนะครับ แต่ว่าไลน์แมนให้ถ่ายรูปยืนยันอุปกรณ์นะครับ แต่บังเอิญเราพกมาแต่เสื้อ เราไม่ได้เอากระเป๋ามาด้วย เพราะเราจะรับงานส่งผู้โดยสารนะครับ แต่ว่าเราเห็นคนใช้กระเป๋าไลน์แมนจอดอยู่ไกลๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคู่กับกระเป๋าของเขากัน ขอยืมกระเป๋าหน่อยนะพี่ชาย และนี่นะครับ จอดอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ไม่รู้ของใคร ขออนุญาตยืมกระเป๋าถ่ายหน่อยนะพี่ชาย ถ่ายแล้วครับเรียบร้อย โอเค ก็ถ้าเจ้าของกระเป๋ามาเห็นคลิปนี้ก็แสดงคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ครับว่าเอ้ยกระเป๋าของผมเองกระเป๋าของพี่เอง โอเค ทักมาทายกันได้คุยกันได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปละกลับไปที่รถรีบเปิดรับงานดีกว่า เราจะเน้นรับส่งผู้โดยสารเป็นหลักนะครับ คืนวันเขาดาวน์งานส่งผู้โดยสารมันจะเด้งดี